นี่ตอนนี้เราอยู่ไหนลูก
อยู่ที่ทะเล
ทะเลเสม็ดใช่ไหม ถึงแล้วทะเลเสม็ด
Adelกับเอ็นดู โอ้ เล่นน้ำอยู่
อืม
มาหาเรียกป๊าป๊ามานี่เร็ว
มาม่าก็หิวข้าวนะจากเดินทางมาทั้งวันวินหิวข้าวไหม เอาข้าวเหนียวไหมครับ นี่ไงเรากินข้าวเหนียวกับไก่กัน เอาข้าวเหนียวไหม
มาเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเอาให้ กินข้าวกันก่อนเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
มาเดี๋ยวผมตามตัวเอง
เดี๋ยวจะไปเล่นกับพี่เดลต่อวินรออยู่นี่นะ พี่เดลอยู่คนเดียว ดูพี่เดล จ๋า
มาเร็วๆหน่อย
สนุกไหม
หนู
สนุกไหม สวยไหม น้ำน้ำรสชาติไง
เค็ม มามาเร็ว
โอเค วินจะไปเล่นกับหมามาหรือจะอยู่นี่
อืม
ไปเล่นน้ำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปเล่นต่อ ไปเล่นต่อก่อน น้องมินครับ น้องมินไปหาพี่เดลไหม วิน อะไร ไปหาพี่เดลปะ พี่เดลอยู่ไหน พี่เดลอยู่ไหน เดี๋ยวมามานะมาเดินไปหาพี่เดลแป๊บนึงนะ
มา
สนุกไหม
มาลงน้ำมานี่ก่อนดิ
มันจะมืดแล้วนะเนี่ย
มาเดี๋ยวขอเล่นหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงพรุ่งนี้ก็เล่นอีกนะ เราอยู่กันตั้งสามวันเออสามวันสี่วันนะเนี่ยสามวันเราอยู่กันสามวันอะ
ฮะ ทำไมเราไม่อยู่ห้าวันเหมือน
เหรอ น้องหนูไปไหนละ
น้องเวียนอยู่กับป๊าป๊า
เดี๋ยวมาไปดูแลน้องก่อนเดี๋ยวอย่าออกไปไกลเดี๋ยวเข้ามาหน่อย
มา มาถ้าน้อง ลงลงลงมาแล้วมามาถ่ายคลิปลงมากับน้องด้วยนะ
ได้อ่ะยิ้มหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> ฮัลโหลเรามาเล่นน้ำกัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ป๊าป๊า
แล้วหนูวิ่งลงมาทำไม
ป๊าป๊า
จะขึ้นไปทำไม ลงมานิดเดียวกลัวใช่ไหม
ป๊า ป๊า
วินกลัวเหรอลูกมากอดไว้อยู่มาอุ้มอยู่มาอุ้ม
ป๊า
นี่นี่มาอุ้มหนูอยู่เห็นไหม
วินมามาอุ้มวินอยู่ป๊าป๊า ป๊าป๊า
<laughs> หนูกลัวไหม กลัวไหม <laughs> คลื่นซัดอ่ะ คลื่นซัดพี่เดวเดี๋ยวหันหน้ามาหน่อย พี่เดวหันหน้ามาหน่อยเดี๋ยวนี้พี่เดวไม่กลัวแล้วนะยิ่งมีอะไรชูชีพยิ่งไม่กลัว
ไม่มี ไม่มีใครดูแลเดี๋ยวเลย
อะไร เหรอ
อ่า ไม่เป็นไร
อย่าไปไกลอย่าไปไกลเข้ามาอีก ว้า
เมื่อกี้เดี๋ยวบุ๊บบุ๊บ
เอาเหรอ
บุ๊บบุ๊บ
บุ๊บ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 
เจี๊ยบ นี่ว่า นี่
เดี๋ยวป้อนแป๊บนึง
สวยอ่ะ
ว้าวของเดียวน่าอร่อยจังเลย
เพราะว่าม้าว่างเจี๊ยบ
ค่ะ อันนี้ของวินกินไข่คน กินไข่คนก่อน
นี่ นี่
พี่เดวทำอะไรเอ่ย เดวทำอะไรลูก
เอาเอาบาลเยียซ่อน
ซ่อนบัตรอะไรอ่ะ ว้าว
มีของเล่นอีกไหม
มีครับ เอ้ยหมดแล้ว
เอาของ
มาไม่ได้เอาที่ตักทรายมามาลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้
เราก็เอาที่ปั๊มมาด้วยนะ
โอเคเต็มเลยในกระเป๋ามาไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเอา
เอาที่ปั๊มแบบเนี้ยเอาอันนี้ใส่ดูเอาใส่ใส่แล้วก็ แบบเนี้ย
โอเคเยอะเลยในกระเป๋า
เอามามา โอ้ยช่วยด้วย
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรกับบักละเอียด
มาลาเยียหัวทิ่ม
เหรอ
โอ้ โอ้มาโอ้เย่
เออ
มาลาเยียหัวทิ่ม ยอมไม่เข้าเลย
วินกลัวตายเหรอ ไม่ลงไปเล่นข้างล่างเหรอ
อืม อืม
อย่าไปเล่นน้ำมันร้อนอยู่อ่ะดูดิดูแดดดิ
เด็กเด็กเด็ก
แดดแรงมากครับ
มาเด็ก
ครับ
มาเด็ก
โอ้เป็ดเป็ดเป็ดพี่เขาเอาเป็ดมาเล่น
เราไม่มีเป็ด
ว้าว เราไม่มีเป็ดอ่ะ แค่เอ๊ะ <laughs> สนุกไหมเดว
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ค่ะละ
น้องวินวินครับ วินครับ น้องวินกลัวทรายนะครับ เลยต้องยืนดู <laughs> พี่เดวคอยปีน <laughs>
เฮ้ยเราจะได้ทำเมืองซิตี้แล้ว
เดี๋ยวดูน้ำมันมาจากไหนไม่รู้เยอะเลยอ่ะ
มาจากมาอยากมาจากตรงนู้นไง
เหรอ
เออน้ำมันขึ้นสูงวันนี้แต่ ถ้าน้ำมันโต ถ้าน้ำมันไปตรงนู้นไกลๆอ่ะโอ้
อืม
โอ้ เอ๊ะหมดแล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวตารางนวด
Yeah.
เลย
ว้าว เอาน้ำมาให้น้อง It's, it's okay.
เอา เงินเอาไป
ค่ะ You only pay.
เอ๊ะเอ๊ะบุ
พี่เทวน้ำน้องหมดแล้ว น้ำน้องหมดแล้วครับ
ฮะเพราะว่าโรงแรมมันชื่อพริกเหรอ
ใช่ โรงแรมชิลีนี่ไงที่เราอยู่
โรงแรมมันชื่อพริก
ครับ
ก็เลยมีพริก
อืม ก็เลยเป็นรูปพริกใช่ไหมไปขึ้นบนห้องเรา ตอนนี้หม่าม้าก็พาเด็กๆมาอาบน้ำพักผ่อนก่อนใช่ไหมครับ เราจะไปเล่นกันต่อให้น้องได้นอน นอนกลางวันก่อน
อู้อู้อู้
อู้อู้เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยดูหนูกินติมไปเลย ไม่ต้อง
ข้าวเหนียวกับปิ้งไก่ด้วย เราให้กินของหวานไปก่อน
สบายไหมลูก สบายไหม ครับ อะไร
พอแล้ว
นี่เหรอ มันร้อนอยู่ลูก มันร้อน ร้อน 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมาป้อน มันร้อนอยู่
นี่
มันร้อนอยู่วินแป๊บนึงมากินน้ำส้มก่อน มันร้อน
อ่าอาจจะไม่ต้องกินแล้วใช่ไหม
นิดนึงอีกนิดน้องวินต้องกินเยอะๆน้องวินไม่ยอมขี้
ฮะ
น้องวินไม่ยอมขี้
อ๋อ พี่เคครับพี่ หมาขนมปังมาได้ไง หมาขนมปังมันมาได้ไง อยากดูเพลงด้วยเหรอ กินไข่กับไม้คำหนึ่งก่อนว้าว
พี่เดวมาตักน้ำนะคะ ใช่ไหม ตักได้ไหม อย่าไปอีก <laughs> ไม่เป็นไรลูก
เปียกอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แห้งมันร้อนมาก
อยากเล่นน้ำอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่น มันร้อนแป๊บนึง ตักได้ยังน้ำอ่ะ ไป ยังไม่ได้อีกเหรอ ให้มัน ครับ ทำอะไรเอ่ย วินทำอะไรเอ่ย
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ไปน้ำกับป้าปาไหม แหบ เป็นไร บอกมาดิ เป็นไร ร้องไห้ทำไม หน้าบูดทำไม หน้าบูดทำไมเนี่ย ใครอะ ใครอะ ตอนนี้เราก็รอให้พี่เดลเล่นน้ำกับป๊าป๊าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องไปนอน บรรยากาศดีมากดูสีท้องฟ้าเลย
เป็นไงบ้าง
อะไรนะ
น้องตื่นมาน้องพิมเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เป็นไงลูก หนูรอของเล่นเหรอครับ พี่เดลครับ ฮัลโหล
ไปแล้วนะ
<laughs> โอเค ว้าว โอเค มาถ่ายละ เสร็จละ เสร็จแล้วลูก <laughs> มีพอบให้ด้วย ถ่ายรูป มีพอบให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย มีช้อนด้วย ว้าว สวยไหม มีเทียนปลอมด้วย
ระวัง
มีลูกบอลด้วย ลูกบอล ว้าว
บอก
เฮ้ย อย่าไปดึง อย่าไปดึง มันจะพัง ครับ ขณะที่พี่เดลกับป๊าป๊ากำลังเล่นน้ำตอนแดดร้อนๆอย่างนี้นะคะ แม่ลูก ก็มาถ่ายรูปเล่น นี่กำลังตื่นเต้นกับขอบถ่ายรูปอยู่
พอแล้วยัง
ใครว่าจะไปเล่นน้ำ
เอามามาทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำเลย กับบาเดล
หนูก็ไปดิ หนูก็ไปดิ
มาไปกับบาเดล
แป๊บนึงมาถ่ายรูปก่อน
เมื่อกี้น้ำเข้าตัวเดล
เหรอเอามาเช็ด
เข้าหน้าเดลเข้าหมดเลย
เอามามาเช็ดมาเช็ด เช็ดหน้า
มันอเดล มันน้ำมันขึ้นสูงอเดลก็เลยลงไปในน้ำ
โอ้ พอไหมเล่นทรายกับน้องมา พอไหมน้ำเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้ยังเหลืออีกวันหนึ่ง
เอ้ามามา
ครับ
เอ้าทำไมน้ำมันไปเลย
มันก็ไปเรื่อยๆลูกมันค่อยไปหนูไปตักมาใหม่ไปไปตักน้ำมาไปแล้วมาเล่นทราย
ไปกับเดลหน่อย
เออมาลอยนี่แหละ
มาไปกับ มามาไม่เห็นเหรอ มามาไม่เห็นเหรอ ฮะมามาไม่เห็นเหรอ
ฮะ
มาเห็นไหม
เห็นอะไร
เห็น ตอนตอนน้ำมันขึ้น
ไม่ได้ดูอ่ะมาไม่ได้ดู
เดล เดลเห็นมามา เดลก็เลย เดลเดลเห็น
หนูเทหมดแล้วหนูจะเล่นอะไรทีนี้น่ะ นู่นนู่นเราอยู่นู่น ป๊าป๊าอยู่นู่นไปหาป๊าป๊านู่น วินป๊าป๊าอยู่นี่ทางนี้วินลงทาง
แอร์บอแดแอร์บอเดอ ตอนกลางคืนอาเดลจะได้ไม่
ไม่หิว
เอาไข่อีกนิดนึง
เอาดิเอาเลยกินให้หมดเลยเสียดาย
เอาแค่นี้พอได้ไหม
ได้
เหลือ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  หมดแล้ว แล้ว
โอเค ทำได้ไงทำปากจูมาตะกี้ดิ ปากจูอย่างนี้หน่อยที่หนูทำให้มาดู ปากจูทำไง อือ <laughs> วายตก พี่เดียวกับน้องทำปากจูให้มาดูดิ <laughs> ทำไมกล้องมันไม่ชัดล่ะ
ชัดอยู่เนี่ย
เหรอ หนูก็ไปตักเอาน้ำสิลูก ฮะ ขี้เกียจ พี่เดว วินง่วงนอนแล้วยัง หิวข้าวไหม หิวข้าวเหรอ แล้วค่อยกินนะแป๊บนึงนะ อืม อายิ้มหวานให้หมาดูดิ ยิ้มหวานให้หมาดูดิ ยิ้มหวานหน่อยอายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อยเร็ว หนูขึ้นเล่นมันดีแค่นี้ <laughs> นอนเล่นตึงดัดตึง
มีความสุขเนาะลูกเนาะ
<laughs>
เล่นสูงๆแล้วเนาะ
พี่เดว พี่เบลตัวสีดำเหมือนชุดตัวข้างหลังเลย ใส่ชุดสีดำเหมือนตัวข้างหลังเลย
ฮะ มาดูเดี๋ยวใช้ทรายมัน ประกบแบบ มันติดกับอันนี้จะทำให้มันอันยาวๆตอนเราลดตรงเราจะได้ลงได้
เหรอ
เราจะได้ลงแบบนี้ได้อยู่
สนุกไหมนี่ อยากกลับบ้านแล้วยัง <laughs>
ไปเล่นมาเล่น
ฮะ
มันไปเล่นมาเริ่มสนุก
เหรอ
เดี๋ยวสร้างสไลเดอร์ของรถ
ไหน
สไลเดอร์
ทำดีอ่ะ เออ
ทำไมน้ำถ่ายอ่ะ
เออ ไป ไปล้างตัวไปล้างถ่ายหนูไป ทรายขาวไหม
ฮะ
ทรายมันขาวไหม
ฮะทำไมหมามาไม่ซื้อรถบังคับมาให้เดวมาขี่บนทะเลอ่ะ
มันขี่ได้เหรอรถบังคับ
ขี่ได้ก็ก็รถบังคับมอเตอร์ไง
เหรอ
เนี่ยเขาดู เขายังขี่ได้เลย
อ๋อเออไหน
เขายังขี่ได้
เออจริงด้วยแฮะ ขี่บนทรายได้เสย
รถมอเตอร์ทางมันขาดได้นะ
ไปไปล้างตัว เอาเอาล้ม <laughs> เจ็บไหม ครับ เดี๋ยวไม่ได้ใส่ชูชีพมานะลูก อย่าลืมดิ <laughs> อย่าไปลึกดิ
เอาชูชีพมา
ฮะ
เอาชูชีพมา
ครับ
ใส่ชุดชีพให้เร็วเสร็จแล้วมาลงมาเล่นน้ำกับมาเร็วนะว่าแดดมันเริ่มหายแล้ว
เล่นน้ำไหม เออ แดดมันเริ่มหายแล้ว
เพราะว่าแดดมันไม่ร้อนดูคนเล่นเต็มเลย
ใช่ไหม เหรอ ล้มอีกแล้ว ลูกเอ้ย เป็นไรทรายเข้าปากไหม
มีแต่ทรายกระเด้ง
อ๋อเหรอ
ฮะ แต่ว่าเดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ
อะไร เออ เดี๋ยวมาไปเอาชูชีพมาให้นะ
เคล้างมือก่อนนะ
จ้า
อัน อันสีเหลืองมา แล้วคราวนี้เขาเอาเรือลำใหญ่มาไง
เดี๋ยวนี้พี่เดลพัฒนาค่ะ ไปคนเดียวไม่กลัวเลย เป็นไรลูก อย่าร้องดิมาอยู่นี่ ร้องทำไมลูก ร้องทำไม ให้มาอุ้มบอก อย่าร้องเงียบก่อน เงียบก่อน เดี๋ยวหมามาก็จะพาสองแสบไปอาบน้ำกันแล้ว
วินอยู่ไหน
น้องวินอยู่ไหนอะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นน้องเหรอ น้องอยู่ไหนอะ เห็นแล้วยัง ยังไม่เห็นอีก จริงเหรอ โกหกแล้ว น้องวินก็อยู่ตรงนี้ไง นี่ไง กินนมตูดตูดอยู่ เดี๋ยวมาม่าจะพาสองแสบไปอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นเรือ
สองแสบคืออะไรอ่ะ
สองแสบก็คือสองดื้อนี่แหละ พอเราขึ้นเรือเสร็จเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ วันนี้
หมา
ดูดูน้องน้องน้องกลัว ไปไปดิลูก
ฮะ
น้องกลัว
ฮะ เดี๋ยวจับไว้อยู่มา
กลัวไหมวิน วินมา มานี่มา มานี่มา
มามา
เอาผมเหรอ ผมเข้าปากน้อง ออกแล้ว
มามา
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ อ่า อยู่ที่ไหนอ่ะ <laughs> มาดูดูน้องดูน้อง
ถามป๊าป๊า ป๊าป๊ายังไม่เคยลืม
เหรออ่ะวินนอน
ถามป๊าป๊า
วินนอน
บอกป๊าป๊าให้หน่อย
ฮะ
บอกป๊าป๊าให้หน่อย
เราอยู่ที่เสม็ดค่ะ อันนี้อยู่ที่ต้นสักรีสอร์ท
เราตอน ใช่ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
ป๊าป๊ากำลังแพ็คของ นั่งเล่น แพ็คของจะกลับบ้าน วินนั่งนี้
มาทำไมพูดเร็วอย่างนี้มามาต้องพูดช้าช้า
วินนั่งนี้ อ่า อ่า นั่งนี้วินนั่งนี้เออโอเค
มาต้องพูด มา มามาต้องมาพูดช้าช้า
เหรอ
พูดใหม่
พูดใหม่
มาพูดใหม่
ช้า ช้า ไม่ใช่ละ <laughs> มามาเอาแอ
พูดแบบนี้ ตอนนี้ เราเราอยู่ที่เกาะเสม็ด
ทำใหม่ดิ ทำเด้งๆใหม่ดิ
เอะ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  ทำไมลูก
ทำอะไร มันดึงดึงดีเหรอ
อยากว่าลูก
สบายไหม เปเนี่ย
อ่าทำไมหมามาไม่เอาให้เดี๋ยววาดรูปอ่ะ
ไม่
ทำไมอยากวาด
อเดลเรากำลังจะกลับกันแล้วใช่ไหม เรานั่งเรือกันแล้ว
มาหมา
เรือสีอะไร
เรือสีชมพูนะ มา มาเรามองจากข้างล่างข้างบนอ่ะมันสูงมาก
เหรอ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองมาเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นข้างบนมาเหรอ
เออ อะเดี๋ยว เดี๋ยวเกียร์หัวใจวายแล้ว
<laughs>
มาเดินได้ตรงนู้นได้ตรงนั้นใช่ที่สุดน่ะ
ครับใกล้ถึงแล้วลูก
มาที่ให้ มาที่ให้เรือไปอ่ะเรือ
ทำอะไร ทำอะไรครับ
ของเด็กมาไปว่าเป็นของเด็กได้ด้วย
เหรอ เดี๋ยวเรารอไปอีกรอบนึง
ได้ไหม ไปไหน
เอารอรถมารับไง
ขึ้นเรืออีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ รอรถมารับ
อ๋อคิดว่าขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งไป
<laughs> ครับ
ไปแบบนั้นอะ
เร็ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ถึงเวลาสนุกอะไร
หมดเวลาสนุกแล้วสิ เรากำลังจะกลับกันแล้วดิ ดู
รถเต็มเลย ไปเล่นทะเล
ครับ
กดไลค์กดแชร์ กดใครๆให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย